น้องเป็นเหมือนลูกหลานคนหนึ่งนะที่อยากจะแบ่งปันแล้วเล่าเรื่องราว ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะเป็น ความจริงที่ไม่น่าฟัง หรือมันอาจจะไม่น่าเรื่อง แต่มันคือความจริงประโยชน์สุขของ มหาชนชาวสยามให้เขาขายใครขายที่ไหน นี่คือสิ่งที่เป็นจุดอ่อน ด้วยเหตุผลเดียวคือมันจบปีงบมันจบสิ้นสุดงบประมาณดังนั้นถ้าหากเอกชนทุกคน
ดิฉันซาบซึ้งมากๆ แล้วก็ ยินดีให้การสนับสนุน เพราะว่าแนวความคิดเนี่ยตรงกัน ดิฉันทำงานมานี่ร่วม ห้าสิบ ปี ในเรื่องของการส่งเสริม หัตถกรรมนะคะ ซึ่งก็ได้รับความยอมรับเป็นอย่างดี เพราะว่าได้เป็นประธาน World Craft Council เอเชียแปซิฟิกด้วย สี่ ปีนะคะ เพราะว่ามันทุกอย่างมันบอกอยู่แล้วนะคะ ก็ยินดีให้การสนับสนุน ร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะคะนะคะ ยินดีเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรี ท่าน ราชการทุกท่านหน่วยงานราชการทุกท่านนะคะที่มา แล้วก็สื่อมวลชนช่วยกันด้วยนะคะ
สกู๊ปเรื่องเกี่ยวกับของชำร่วย ผมมาเจอคุณ O TEPPARAT คุณโอเล่าให้ฟังหมดว่าแต่ละชิ้นงานเนี่ยไปทำมายังไง ไปทำเงินที่วัวลายที่ เชียงใหม่ทำยังไง ไปทำที่นั่นทำที่นี่ ใช้สมองใช้พละกำลังใช้คนใช้ศิลปะใส่เข้าไปยังไง ผมฟังปั๊บในฐานะสื่อ ผมบอกอยากให้คนไทยได้ฟังเรื่องที่คุณโอเล่าให้ฟัง เพราะมันไม่ใช่แค่ทำงานศิลปะ แต่มันเป็นงานต่อยอดที่จะให้เกิดธุรกิจในภาคส่วนนั้นๆ
กระทรวงวัฒนธรรมได้มีโอกาสเข้าไป มีส่วนร่วมในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เรื่องของการทำข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Big Data นะครับ รวบรวมทั้งหมดเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่ มีพื้นฐานมีเรื่องราวมีรากเหง้ามาจากมรดกวัฒนธรรมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เราจะเรียกกันว่า ซี พอต ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับคำว่า โอ ท็อป อยู่แล้ว คือหลักคิดหลักเดียวกัน แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดหรือที่มานั้นอาจจะต่างกันในบริบทของ ประเภทของผลิตภัณฑ์รวมถึงพื้นที่นะครับ แล้วก็ประเภทของ ในเรื่องของวัตถุดิบที่เกิดขึ้นนะครับ และวันนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ผมเป็นตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ ในการกล่าวแสดงความยินดีกับคุณโอเทพรัตน์สงเคราะห์นะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่คุณโอก็ได้พูดไป ภาพครอบคลุมไปเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของการทำ ซี เอส วี นะครับ ก็คือการสร้างให้เกิดในเรื่องของการแบ่งปันให้เกิดมูลค่าอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นวงจรที่คนทำก็ได้ คนรับก็ได้ด้วยนะครับ วันนี้ขอแสดงความยินดีและขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ดีๆเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่การเพิ่มมูลค่าที่เราสร้างมาถึงก็คือที่มาของภาพรัชตะแสนตอกเพราะตอกนับแสนครั้งครับ เออของงานก็เลยให้เขาทำอย่างอื่นแทนที่เป็นงานฝีมือเขาเราตั้งชื่อเก๋ๆว่ากระจกลิเก
เครื่องเงินสมัยโบราณ จนมาถึงปัจจุบันนะ และส่วนพวกนี้ก็จะเป็นลายลายดั้งเดิมประกอบทั้ง ลายล้านนากับทางภาคกลางด้วยครับครับผม
นี่เป็นตัวแทนของหน่วยงานภาครัฐนะครับ โดยกระทรวงวัฒนธรรมได้เคยทำงานร่วมกับทางคุณโอเทพรัตน์นะครับ ท่านดรสุรภีร์ โรจนวงศ์ในส่วนของงานสำคัญสำคัญของประเทศที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชน นิทรรศการ Craft Next นะครับของคุณโอ ซึ่งจะทำให้เห็นถึงความเป็นมาของ เรื่องของการ มีแนวคิดนะครับที่ที่ทำร่วมกันว่าจะเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ เรื่องของการแบ่งปันและสุดท้ายก็คือในเรื่องของการสร้างมูลค่า ภาครัฐเราได้ความร่วมมือจากทางภาคเอกชนอย่างดียิ่งถึงประสบความสำเร็จได้นะครับ อันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ด้วย ที่เราเน้นเรื่องของทุนมนุษย์ เรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์มาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับ ก็ต้องแสดงความดีกับคุณโอนะครับ แล้วก็ท่านดรสุรภีในการจัดนิทรรศการครั้งนี้นะครับ โดยนิทรรศการครั้งนี้ก็จะจัดไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับ ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนชั้นสามแห่งนี้นะครับ เป็นการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ให้กับน้องๆ นักศึกษาเยาวชนและผู้ประกอบการนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาชมนิทรรศการ Craft Next First Edition by โอ ที่นี่ครับสยามพารากอน